สวัสดีครับ วันนี้ก็มีพระวัตถุมงคลนะครับ มาแนะนำกันอีกเช่นเคยครับผม
เป็นเหรียญหลวงพ่อพันธ์นะครับธรรมปาโร วัดบ้านตาด จังหวัดอุดรธานีนะครับ มาชี้แนะแนะนำกันนะครับ ซึ่งเป็นเหรียญรุ่นแรกของท่านนะครับ จัดสร้างเมื่อปีพ.ศ. 2521 นะครับตอนนั้นหลวงปู่ก็อายุ 81 ปีนะครับ สำหรับหลวงปู่พันธ์หลวงพ่อพันธ์นี่นะครับไม่ธรรมดานะครับ วิชาอาคมมากมายนะครับ เป็นที่ศรัทธาของญาติโยมนะครับลูกศิษย์ลูกหามากมายนะครับ ท่านเก่งนะครับ ท่านเป็นพระที่พูดน้อยนะครับสมถะรักสันโดษนะครับ ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเป็นที่น่ากราบไหว้อีกรูปหนึ่งนะครับ เรามาดูเหรียญของท่านกันเลยนะครับ ด้านหน้าเหรียญของท่านนะครับหลวงปู่ครึ่งองค์นะครับ ด้านบนจะเขียนหลวงปู่พันธ์นะครับธรรมปาโรนะครับอายุ 81 ปีนะครับ สวยงามนะครับเป็นเหรียญรูปไข่นะครับทองแดงรมดำนะครับ ขนาดทั่วๆไปนะครับ ขนาดเหรียญกำลังพอดีนะครับเรียงขึ้นมาสวยนะครับไม่ใหญ่ไม่เล็กนะครับอักขระยันต์ด้านหลังเหรียญของท่านนะครับ ครับด้านหลังเหรียญด้านหูเหรียญนะครับวัดบ้านตาดนะครับ นำมาชี้แนะแนะนำกันนะครับ ทุกคนที่เข้ามาดูนะครับสวัสดีครับผม นะครับสวยงามนะครับ อักขระยันต์ด้านหลังนะครับ อำเภอศรีธาตุนะครับจังหวัดอุดรธานีนะครับ อักขระยันต์ด้านหลังเหรียญของท่านนะครับผม เพื่อเราได้ไปพบไปเจอนะครับก็เป็นเหรียญดีนะครับอีกรุ่นหนึ่งของท่านนะครับ ซึ่งก็เป็นเหรียญรุ่นแรกของท่านนะครับ ปี 2521 นะครับ เป็นวัตถุมงคลนะครับที่จัดสร้างที่ดีนะครับปลุกเสกอธิษฐานจิตดีนะครับ หลวงปู่ท่านก็ดีท่านก็เก่งนะครับ ผ่านพิธีเป็นของจริงของแท้นะครับนำมาชี้แนะแนะนำกัน เพื่อเราได้ไปพบไปเจอนะครับจะได้เช่าบูชาถูกนะครับเป็นของดีนะครับของศักดิ์สิทธิ์มีพุทธคุณนะครับ สมัยก่อนนะครับภาคอีสานนะครับผีสางนางไม้เยอะนะครับ หลวงปู่ท่านก็เมตตานะครับปัดเป่าสิ่งไม่ดีนะครับ ให้ผู้คนชาวบ้านอยู่ดีกินดีนะครับปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนะครับผีสางนางไม้นะครับ อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขนะครับยุคก่อนนะครับ ปกปักรักษาคุ้มครองนะครับปัดเป่าสิ่งอัปมงคลนะครับ หลวงปู่ท่านเก่งนะครับ หลวงปู่พันธรรมปาโรนะครับ วัดบ้านตาด อำเภอศรีธาตุจังหวัดอุดรธานี เหรียญรุ่นแรกของท่านนะครับปีพ.ศ. 2521 นะครับ ด้านหน้าเหรียญของท่านนะครับ ครับดูกันชัดๆเลยนะครับผม นำมาชี้แนะแนะนำไว้ศึกษากันนะครับ สำหรับท่านใดนะครับที่ทราบข้อมูลนะครับการจัดสร้างจำนวนกี่เหรียญนะครับปลุกเสกยังไงชี้แนะคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ เมื่อเรามีความเชื่อความศรัทธานะครับ มีพุทธคุณมีความศักดิ์สิทธิ์นะครับเมื่อเรานำมาบูชาเกิดปาฏิหาริย์เป็นสิริมงคลนะครับผม แต่อย่างว่านะครับต่างจิตต่างใจนะครับคนเรานะครับ ความเชื่อความศรัทธาของแต่ละบุคคลไม่เหมือนกันนะครับเอาที่สบายใจครับผมเราไม่ว่ากันนะครับ ด้านหลังเหรียญของท่านนะครับวัดบ้านตาดนะครับ อำเภอศรีธาตุจังหวัดอุดรธานีนะครับ อักขระยันต์ด้านหลังเหรียญของท่านนะครับ สวยงามครับผมสภาพเหรียญก็ยังโอเคอยู่นะครับยังดูดีอยู่นะครับผม ก็ขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับที่ติดตามให้กำลังใจกัน ทาง Facebook เพจร้านสุขเกษมนะครับ หรือทางช่องทาง YouTube นะครับสุวิทย์วัตถุมงคล ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ หน้าตาหลวงปู่ชัดเจนนะครับ สวยงามครับ ตากลมนะครับ เหมือนท่านอมยิ้มตลอดนะครับ ด้านหน้าเหรียญก็เขียนคำว่ารุ่นหนึ่งนะครับพ.ศ. 2510 251 2521นะครับ สวยงามครับผม เป็นพระที่ปฏิบัติดีอีกรูปหนึ่งนะครับที่อุดรธานีนะครับ เป็นที่ศรัทธาของญาติโยมนะครับ ที่น่ากราบไหว้อีกรูปหนึ่งนะครับเผื่อเราไปพบไปเจอนะครับ เช่าบูชาติดเนื้อติดตัวได้นะครับของดีนะครับบางท่านที่ยังไม่รู้นะครับ เมื่อเราทราบแล้วรู้แล้วนะครับ ก็ไม่ควรให้พลาดนะครับ เช่าบูชาเป็นสิริมงคลครับผม ด้านขอบเหรียญนะด้านข้างนะครับ ด้านขอบเหรียญด้านหลังนะครับด้านข้างนะครับ หลวงปู่นะครับในตานะครับมีเส้นนะครับมีเส้นหน้าผากด้วยครับ เป็นรูป เหรียญรูปไข่นะครับหลวงปู่ครึ่งองค์นะครับ สวยงามครับผม เป็นเหรียญรุ่นแรกของท่านนะครับ สำหรับหลวงปู่นะครับหลวงปู่พันนี่นะครับ ท่านก็ได้มรณภาพนะครับวันที่30เมษายน 2536 นะครับ ตอนที่ท่านเสียตอนนั้นก็อายุ108ปีนะครับ พรรษาท่านได้ก็86พรรษานะครับตอนนั้นนะครับ ก็ถือว่าโชคดีนะครับเป็นบุญวาสนานะครับที่ได้เผยแผ่บารมีคุณครูบาอาจารย์หลวงปู่พันนะครับธรรมปาโล วัดบ้านตาดอำเภอศรีธาตุจังหวัดอุดรธานี อีกรูปหนึ่งนะครับ นำมาให้ชมให้ชี้แนะกันศึกษากันนะครับ สำหรับท่านที่ยังไม่รู้ นะครับจะได้เช่าบูชาถูกนะครับผม เป็นพระดีพระดังอีกรูปหนึ่งนะครับ ที่น่าศรัทธาน่ากราบไหว้นะครับน่าบูชานะครับผม ท่านเก่งนะครับหลวงปู่พันธ์ลูกศิษย์ลูกหาท่านว่าท่านเก่งมากเลยนะครับ เก่งจริงๆนะครับ ท้ายรายการสำหรับวันนี้นะครับขอให้พี่น้องทุกท่านนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงมีเงินใช้มีความสุข สวัสดีครับ